อุ้ยนี่แหละส่วนนี้ละแซ่บผมว่านี่เด้อ บักเขือเทศบักอันนั้นบ่มีเอาปีกมาสองใหม่เด้ว่าเอาปีกมาสองปีกว้าตัว
บ่มี
ปาเซแวะมาทักทายสบายดีทุกคนเนาะปาเซอยากมาบอกว่าปาเซ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้าน on the way ครับ พอดีอัน สี่โมงแล้วครับหิวข้าวแล้วลูกพี่แล้วพ่อได้กินข้าวเช้าแล้วถ่ายอยู่ปั๊มแล้วสิทำเหล้าน้ำมันนี่ เสื่อน คือไก่ไปฝากเราก่อน ไก่เรียนยูทูบ <laughs> เงินเดือน YouTube วันออก กินปีกมันเด้อลูกพี่เด้อ ซื้อปีกแล้วแหละตัวมันยังกินเงินเดือน YouTube ออกก่อนยังพอได้อยู่ครับ <laughs> ได้ละ
เอาแบงค์พันมาให้เจ้าพันเนี่ย
เอาเอาตำ ตำบักฮวงให้นะ
ใส่ถุงบ่จ้ะ
ใส่ถุงครับ ตำบักฮวงตำบักฮวง ไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ แปลกแปลกได้ไก่ย่างวิเชียรบุรีเดี๋ยวผมเห็นคนขายแต่ข้างทางนะ ฮะเป็นอย่างเพิ่นคือขายข้างทางไก่ย่างวิเชียร คือขายกลางทางก็ได้รถเสีย <laughs>
ขายคนหนังสัญจรจ้ะ
แม่นบ่ โอ้ เอาผู้สาวไปใส่
ผู้สาวอันนั้น ไปสอบรถไปได้สวยได้บ่มาออกมา
ซ้อมเองบ่รถ
พอไปสอบน้ำตา
บ่โอ้
สวยแล้วได้บ่ออกมา
ฮัด บ่ ฮัดนี่ลูกสาวเรางามงามเลยครับ ผมเคยมาซื้อน้ำเรามาหยอกเราหลายรอบแล้ว มีอหย่างขายแน่นี่ขอส้มได้บ่
มีก้อยมีต้ม
ฮะ
ก้อยต้ม
มีก้อยต้มพร้อม เงินเดือนยูทูบบอกเดี๋ยวสิซื้อไปฝากลูกพี่ก่อนลูกพี่ตอนนี้กินปีกไก่ก่อน <laughs> โตมันก็จะเพิ่มกิน
มานั่งกินตัวมื้อหน้าจะพอจะคุยกับผู้สาวมื้อหน้าก็มานั่งกิน
ฮะโอ้ โอ้ยแมน
ส่วนเพิ่น
โอ้ยอยากคุยกับเราอยู่เด้
อันส่วนเพิ่นมานั่งกินตัว
บ้า ลูกสาวเรางามงามอีดีเลยผมเห็นแล้ว
งามแล้วลูกสาว
ผมได้สูตรตำบักฮวงเพิ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่แหละส่วนนี้ละแซ่บผมว่านี่เด้อ
อืม
บักเขือเทศบักอันนั้นบ่มีบ่
กอก
โอ้ใส่บักกอกความบ่ตัวนี้
ใส่มะกอกให้น้ำตัว
อุ้ย คือเมืองสูตร
ถ้าผู้สาวตำทั้งแซ่บ
เนาะ
อืม
ข่อยคิดว่าอยู่ข่อยข่อยข่อยแน่เมืองเล่าส่งคือสิตำบักฮวงแซ่บ
กับมือ
บ่แม่นบ่แม่นโคก
มือตำบักฮุงเนาะ
บ่
อืม
โคกว่าแม่นแตกหลายหน่วยหรอบ่เราตำ <laughs> แม่นแท้มีผู้บ่าวมาหยอกอยู่
มื้อหน้าก็มานั่งกินได้กินต้มกินก้อยนำ
โอ้ได้ได้ได้ครับ
อืม
ราคาเท่าไหร่ครับต้มก้อยนี่
เจ็ดสิบจ้ะ
เจ็ดสิบบาทโอ้มาตรฐานมาตรฐานมาตรฐาน
เจ็ดสิบ ลังหม่องเป็นร้อยอยู่เด้
แม่นครับ
ต้มก็ร้อยหนึ่งเส้นื
อ มเดี๋ยวแต่หมองเนาะ
เส้นอำอืมเส้นอำเภอเพ็ญเฮาก็ยังอันร้อยหนึ่ง
บ่มองมองมองก็ถือมองมองก็แพงเนาะของนะ
เอาหยังแด่ลูก
เอาใส่เอาปีกมานำ
ปีกจะปีก ปีกจะปีก
เอา
สร้างแค่ปีกลูก
เอาเอาปีกมาสองปีก เอ้า มันแม่นบ่ล่ะข่อยสั่งสองปีกก็คือให้บักหลายปีกหนึ่ง
มันบ่มีนะสองปีกอะนะมันมีแต่สองใหม่นะ
เออ บ่ได้ว่าเอาปีเอาปีกมาสองใหม่เด้ว่าเอาปีกมาสองปีกว้าตัว
บ่มี
เป็นสอง
มันเลยเป็นสองใหม่โลด
ไม่ได้ลองไว้ ใต้บาทนี่เงินก่อนสิพ่อบ่บาทนี่
พ่อเขาโอนเอา
เอาข้าวเหนียวนำเด้อข้าวเหนียวเก้าบาท
เนี้ยสบาย
โอนเอา
โอนเอาได้อีกต่างหากปะโตมาตรฐานมาตรฐาน
ทันสมัยตัวลาน
โอนได้
โอนได้ถามว่าเงินมีบ่
โอนได้ มี
บ่เงินข่อยนี่
ก็มีมีแน่นอน
มันโอนได้แล้วแต่มีเงินในในบัญชี เดี๋ยวหยังเรามาโอนให้เจ้า
เอาอีกร้อยเอาอีกสิบบาทแถมเป็นร้อยบ่น้ำแข็งบ่
ฮะ
น้ำเย็น
น้ำแข็งบ่ น้ำเย็นแล้วเติม
เอาไปจังไดล่ะน้ำแข็ง
น้ำเย็นแล้วเติมน้ำมันแล้วได้หลายอยู่ดอก ต้องเอาน้ำแข็งพอดีร้อยหนึ่ง
เจ้าคือหู เจ้าบาทนี่เจ้าบาทนี่เขานี่
มันเป็นเก้าสิบบาทเบิดเนี่ย
เอาเอาอีกเอาอีกสิบบาทเขาเอามาอีกให้มันเป็นร้อยหนึ่งพอดี
เพิ่มอีกสิบบาทไปเป็นร้อยหนึ่งบัดเนี้ย
โอ้
อืมจังสันตัว มันสิเข้ากันได้
แต่ละเงินเงินลอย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 
บ่มีเหรียญสิบทอน
เงินลอยเงินลอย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 
มีตั้งสี่หาเป๋าพุ่นดอกจกกันเบิด
ฮะ เงินบ่มี <laughs> เอาอีดีได้ดิว่าเดี๋ยวว่าเล่นได้ดิใช่ล่ะ
จกหมองมันบ่มีเงินก็บ่มีนะ
เอาอีดี
ลองจกหมองมันถือหมองมีเงินเออทางมันบ่มี
จกทางมันบ่มีเห็นบ่
โอ้แม่นอีดีอีดีโอ
จกไปให้ จกให้ตายก็บ่
แถมเขา
้
มีตัว
ให้เต็มพุ่นได้บัดเนี่ย
แถมบ่นี่โอ้ยฝากฝากฮะ
ผู้ใดกันว่าล้นผู้ใด
อันนี้มันมีจักห่านก็ ออกจากอุดรมานี่มีมีจักห่าน
โอ้ยหลาย
บ่แต่ว่าของ
อันแต่อยู่ข้างๆเนี่ยมีร้านหนึ่งคันคันเลี้ยวคันคันคันมาตั้งแต่
บ่
มาแต่ทางขอนแก่นพุ่นเลี้ยวมาสิมีร้านหนึ่ง
อ่าร้านนึงออกจากออก
แต่ว่าคันสมมติมาตั้งแต่หนองบัวลำพู
ออกจากอุโมงค์เออออกจากอุโมงค์มา
แม่นแต่ว่ามีร้านหนึ่งร้านที่สอง
มีร้านหนึ่งร้านที่สองเลยปตทมาเนาะ
แม่น
โอ้มาอุดหนุนเพิ่นนะครับเด้อ
ทุ่งน้องแดงทุ่งน้องแดงทุ่งน้องแดงจ้า
แต่ว่าออกออกไปหานกันหลายอยู่เด้อนั่นน่ะ
แม่นจ้าจ้าแม่นถ้า
เออเนี่ยไปไป เนี่ย
ถ้าถ้าถ้าลูกค้าเพิ่นสัญจรมานี่ล่ะก็มากินแวะโลดบ่ต้องห่วงว่าบ่ต้องห่อข้าวห่อน้ำมามาทุกมื้อมาหาทุกมื้อ
อ๋อ ผู้ใด
แม่ค้านี่ล่ะมาหาทุกมื้อ
บ่ มาถามราคาลูกค้า
แม่นยายว่าไปเถอะ
อู้ใจเจ้าคือใจเอาเถอะวะ
แม่ค้านี่มาหาลูกค้าทุกมื้อมาโลดบ่ต้องว่า
อืม
เพิ่นบ่ได้กินข้าวเนาะเพิ่นบ่ห่อ
ตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแต่ง
บ่
ข้าวมา
ตัวงามๆนั่งขาขึ้นหางโลด
แต่ว่า แต่ว่าผมกับผมกับพี่สังเกตว่าไก่ย่างวิเชียรนี่กับไปอัน โรตีสายไหมอะสายไหมเนาะสายไหมอันนั้นเนาะมันเป็นหยังคือสีสีคือกันเนาะ
มันก็เห็นใจยายว่าจังมากนะ
บอกเพิ่นบอกเพิ่นบ่ได้บอกเห็นมันเป็นสีไหมเนาะหิวข้าวแห้งๆฟ้าวเบรกจอดใส่มันเป็นอันสายไหมโรตี
โอ้ มันเป็นแดงเอกลักษณ์ตัวแดงมาแดงมาจึงครึ่งของคนอุดรตัวแดงจึงครึ่งเนี่ย
บ่ อืมแม่นเนี่ยอัน อันต้นนี้คือกันอันวิเชียรก็สิเป็นสีเหลืองสีแดงเนาะเขียนป้ายอื่นบ่ได้เนาะ
แม่ แม่ แม่มันแดงจึงครึ่งว่าเราเด็กเอก
เอาแม่นบ่ล่ะโอ้ครบแล้วพอละ
ครบแล้วจ้าถ้าไม่เอาอีกนั่นน่ะ
ฮะ
ถ้าว่าเอาอีกกันน่ะยังแง่งนะถุงมันน่ะมันได้หน่อยต้องเอาอีกมันจะได้หลายกว่านี้
อุ้ย <laughs> เรา
ตาทุกมือ
เรามา มาอุดหนุนเราประจำเด้จังจังหูว่าลูกสาวเรางามนี่มามาเคยมา
อ่าขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่า อ้อยอ้อยปั้นพ่อแม่นบ่นี่
จ้าน้ำอ้อยน้ำอ้อยสดๆสุพรรณบุรีห้าศูนย์ค่ะ
บ่น้ำอ้อยคั้น
สดสดรุ่นค่ะสุพรรณบุรีห้าศูนย์
โอ้ผู้ใดล่ะเป็นคนคั้นนี่บ่
คุณพ่อบ้านจ้าพ่อบ้านเป็นคนคัน
อ๋อ น้ำอ้อยคั้นก็มีพร้อม
เลยค่ะ น้ำเย็นๆก็รอมีน้ำอ้อย
อ
หวานๆให้ชิม
ื มไปครับไป
แก้วละซาวสามแก้วห้าสิบจ้า
ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวสิไป ลูกพี่เราหิวข้าวใต้ไร่แล้วเจ้าเดี๋ยวคอยให้กินปีกมัน
ไว้โตน่ะ
ตัวเดี๋ยวจะกิน
โอ้ยกูบ่ออกซอยอยู่ดอกมึงซื้อมามึงซื้อเป็นตัวก็บ่ซื้อ
กินปีกมันก่อน มันกิน
ซื้อมาโอ้ตาย
มันกินมันกินบ่เบิดลูกพี่กินซ้ำนี่ล่ะกินปีกมันนี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวรอบหนาวจะกินตัวมัน
ตาย
มาครับกินของแล้วกันแล้ว
อืมกูบ่กินฟรีหรอก
นี่คอยเรียกเอาคอยคอยเรียกเจ้าได้มือเหนียวถ้าเขากล้องน้ำข่อย แต่ว่าเขาจะเขารอบเดียวแหละรอบหน้าบ่บ่ได้คอยสิ ไปเห็นกับผู้สาวแล้ว นัดสาวมิวไว้นะครับ เอฟ ซี สาวมิวเลยครับฝากติดตามด้วยบาดนี สิไปกินข้าวบ้านสาวมิวได้มื้อเช้าเจ้ากินน้ำบ่ แล้ว <laughs> ไปไว้ไปไว้รวยเขาแยกทางกันจากแต่มือนี้เป็นต้นไป <laughs> ครับผมมากินข้าวแล้วกันครับกัน จังสิเขาไปโซปปัวโอ้ยขอปอกไปเลยปอกแล้วตัวพี่เอา คอยค่าทายกองอยู่ ฝากติดตามนะครับ เอฟ ซี สาวหมิวครับคลิปหน้าไม่พลาดครับผม ครับคลิปนี้ลาไปก่อนด้วยครับสวัสดีครับ
สบายดีสองชีวิตคนไกลบ้านและ เอฟ ซี หมดสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกับป๋าเซอีกแล้วป๋าเซแวะมาทักทายสบายดีทุกคนเนาะป๋าเซอยากมาบอกว่าป๋าเซเปิดซองเลยเด้อทุกคน ให้เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้น้องในเด้อซื้อซองน้อง ป๋าเซสาวมหาไซเนาะจังใดกะเข้าไปติดตามหับส้มหับเสียเป็นกำลังใจให้น้องในเด้อ เรื่องราวของสาวมหาไซวิถีชีวิตและความเป็นอยู่บรรยากาศธรรมศาสตร์ ของคนลาวชาวเมืองมหาไซเนาะจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแน่เด้อ